สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเกม Iron Meat นะครับ เป็นเกมแนว เดินลุยด้านข้างนะครับ คล้ายๆกับเกม Contra และคล้ายๆกับเกม หลายๆเกมนะครับที่เดินลุยด้านข้างโดยใช้ปืน เป็นอาวุธนะครับ แนวเกมของเกมนี้เป็นแนวสู้กับเอเลี่ยนนะครับ ผมเป็นคนเล่นและน้องพุทธเป็นคนเชียร์ เกมจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและพิมพ์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ
บะตะเป็น
เอาละครับวันนี้เรามาดู
ครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมIron Meat
ไอรอน
Iron Meat นะ
เกมนี้จะเป็นเกมคล้ายๆกับคาชา
คล้ายๆเกมเก่าแล้วล่ะ เหมือนเมื่อสมัยก่อนน่ะชื่อเกม Contra นะครับ
คอนทรา
เป็นเกมแบบเป็นทหาร เดินลุยฉากอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ป๊าป๊าเป็นคนเล่น
วันนี้ป๊าป๊าเป็นคนเล่นเอง เดี๋ยวให้พุทธดูนะวันนี้เพราะว่า
อุ้ยแต่ภาพสวยนะครับ
อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นแอนิเมชันเปิดเรื่องนะ ก็เนี่ย วันนี้จะเล่นประมาณ น่าจะเล่นได้ไม่รู้ว่ากี่ด่านนะ เพราะว่า ไม่ได้เป็นอมตะด้วย <laughs> แล้วก็เล่นลุยด่าน แต่จะขอเลือกแบบ แบบที่มัน ง่ายสุดแล้วกัน เพราะว่า เพิ่งเคยเล่นดูท่าก็ไม่น่าจะง่ายเท่าไหร่อะนะ
ป๊าบอกว่ามันเป็นเกมใหม่
เพิ่งออกเมื่อวันที่ 26 คือเมื่อวานนี้เอง
โอ้
นะ
แล้วป๊าเพิ่งเห็นวันนี้เหรอ
ใช่ ก็เราก็จะ ได้เล่นกันวันนี้นะ
เห็นตรงนี้ดูภาพสวยมากเลยเนาะ
เราจะลองดู
มองดีๆนะ
เพราะว่าป๊าลองเล่นไปนิดนึงแล้วก็โอเคใช้ได้ก็เลยลองมาอัดดูนะว่าเป็นยังไง
ภาพ
ละเลือก Easy ดูนะ เนื้อเรื่องก็เหมือนกับว่าเขาไปทดลอง แบบ เกี่ยวกับ อะไรสักอย่างนึงอะบนดวงจันทร์ เนี่ยเขาทดลองเกี่ยวกับเนื้อเยื่อหรือว่าอะไรเป็นส่วนพวก
ภาพมันคล้ายๆกับ Shadow of the Ninja
มา ก็คล้ายๆนะ แต่อันนี้จะเป็นแนวทะมึนทะมึนเนี่ยครับ สีสันจะไม่ค่อย เหมือนกับ Shadow of the Ninja เท่าไหร่ ตรงนี้แต่ความแบบ โหด อันนี้ภาพจะมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะโหดกว่า Shadow นะ
พิกเซลจะดูแบบ
ไม่ภาพมันจะดูแบบ ยิงเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย มันจะดูน่ากลัวกว่า
แต่อันนี้มันไม่ใช่นินจา
ก็ ไม่ใช่นินจาเป็นทหารเนี่ยมาแล้วใช่ไหม
ทหารอวกาศเหรอ
ใช่ครับ เนี่ยก็
อ๋อ
ประต
เครื่องหมายคำถามเต็มเลย
ู อันนี้เป็นประตูแบบผ่านมิติมา
โอ้ยนั่นมันซูเปอร์แมน
ไม่อันนี้เขาโดน เอเลี่ยนเข้าสิงไปแล้ว และเอเลี่ยนก็จะ
อู้ทำดีอยู่นะ
เอเลี่ยนก็จะไปอยู่กับพวก โลหะอะไรได้แล้วก็สามารถเคลื่อนไหวได้พวกวัตถุ
อ๋อ
โลหะ แล้วก็เข้าสู่ร่างกายมนุษย์เข้า สู่ สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ทำให้มันมีชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวอยู่นะเอาล่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย
แล้ว
เอาละนี่ก็ยิงกันเลยครับ
ทำให้มันมีชีวิตแล้วมันจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นซอมบี้
เนี่ยคล้ายๆก็คล้ายๆซอมบี้อะครับอันเนี้ยครับเนี่ยยิงแล้วโอ้โห
โอ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะ
ตึมไปเลยตึมไปเลย นี่ อันนี้เราต้องระวังเพราะว่าโดนทีเดียว ตุเย่นะ
บาย
โดนทีเดียวตุเย่เลยก็ถ้าเล่น easy ก็เนี่ยข้างบนเขียนอยู่30ได้30ตัว ก็คือ มีโอกาสได้ตาย30 ครั้ง
อันนี้มีกี่ตัว
ยังครับยังอันนี้ถ้าเลือก easy เขาก็ให้มา30ตัวแล้วนะก็พอสมควรแล้วนะเกมก็ไม่ได้โหด โหดมากนะเท่าที่ตอนนี้เล่นดู ก็คือเลือก easy อะนะ ศัตรูก็โดนเรานัดเดียวก็ไปเหมือนกัน เนี่ยตึ้มตึ้มตึ้มก็ไปเหมือนกันนะ
อันนี้จะบอกย้ำอีกทีนะว่าอันนี้ไม่ใช่เซ็กซี่
ใช่ใช่อันนี้เล่นแบบ ธรรมดา easy easy นะ โอ้นี่ก็เนี่ยเห็นไหมยิงไปละ นี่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  นี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้อะไรอะบอสเหรอ
นี่ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็น แค่ทางผ่านทางผ่าน
ถ้าใครดูจะได้นินจาตัวนี้มันจะเป็นแบบคน
อืม อืม ใช่ครับ โอ้ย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 โดนจนได้
อุ้ยโห
นี่โดนจนได้โดนชนก็ตายนะ
อ้าวแล้วทำไม
โดน
ตามไม่ตุย
ตุยไปแล้วแล้วก็ลุกขึ้นมาไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงลดเหลือ 29 แล้ว
ครับครับตายไปเรียบร้อย แต่เกมนี้เขาก็เล่นไปก็เหมือนกับจะมี
ไอ
ก็คือ เล่นไปสักพักเขาก็เหมือนกับจะมีอัพให้อะไรอย่างเงี้ยนะก็คืออัพตัวให้ ก็
โอ้มันก็เหมือนเกมคอนทรา
ใช่ๆๆพอถึงคะแนนก็จะมีอัพให้นะรู้สึกว่านะ แล้วก็อาวุธก็สามารถเปลี่ยนได้2อันก็คือสต็อกได้1อันโดยกด L1 นะครับ อันนี้เก็บของนะถ้ากด L1 มันก็จะเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนอาวุธให้ แต่ตอนนี้เราใช้อาวุธนี้อยู่
ป้ายังไม่เก็บ
ใช่เพราะถ้าใช้อาวุธ S เนี่ยมันจะยิง3แฉกนะแล้วอันนี้
โอ้
S ก็คือ
แล้วอยู่คืออะไร
U ก็อันเนี้ยที่ใช้อยู่เนี่ยครับ
แล้วอัน
อันไหน U เมื่อกี้เหรอ U เมื่อกี้รู้สึกจะเป็นเลเซอร์นะรู้สึกว่านะแต่อันนี้มัน
อุ้ย
รัศมีมันกว้างกว่านะเอออันนี้ดีโอ้โหโดน แต่ตายแล้วไอ้สต็อกเราไม่หายนะแต่ตัวที่เราถือปืนอยู่อันนั้นหายไปปืนที่เราถือ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอะไรคือ XN
ไอ N นี่คือปืนธรรมดานะ normal แต่ว่า S นี่คือปืนแบบ คล้ายๆกับเป็น ปืนแบบเลเซอร์สามแฉกอะแต่ว่ายังไม่เอามาใช้เพราะเดี๋ยวตายก็หายอีก ก็เก็บไว้ก่อนเผื่อเอาไว้ยิง
กูจำได้ว่าคันท่าถ้าเวลาแบบเราจะเก็บอาวุธไว้อะแล้วเวลา ในอาวุธที่เราเก็บเอาไว้อะ
คล้ายกันลักษณะเดียวกันใช่ครับ ลักษณะเดียวกัน แต่อันนี้เกมอันนี้
เออสายฟ้าอะไรอะ
เล่น เอเดี๋ยวก่อนเก็บดีไหมนะอ่ะลองดูอ๋อนี่ครับอันนี้เปลี่ยนเป็น S นะเปลี่ยนเป็น S
อะไร
นี่ S ที่บอกเนี่ย ยิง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 เนี่ย
โอ้ย นี่นะ
เกือบ เกือบไปแล้ว
แสดงว่าอันเมื่อกี้คือลัคกี้ใช่ไหม
ไม่ ก็ คือ เขาก็แจกอาวุธมาเรื่อยๆนะยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แจกเป็นอะไรก็ว่ากันไป E ก็
อ๋อ เอานี่ไงอย่าง
E ก็อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรอ่ะมา
เนี่ยมาแล้วนี่ไง
เอ้ยมันเหมือนอะไรสักอย่าง
มันจะคล้ายๆกับปืน F ของ Contra นะมันในภาคหนึ่ง
แต่อันนี้มันเป็นตัวอันนี้มัน
หมุนๆเป็นเลเซอร์หมุนๆใช่ครับอันนี้ยิงแบบโอ้โห
เป็นตัวปืน นี่ก็ได้อยู่นะอันเนี้ย
อันนี้นี่ก็ดีดีจัดว่าแรงอยู่นะเนี่ยซุ่ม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 เอาเนี่ยต้องระวังนะเนี่ยเอาวิ่งก่อนนี่
นี่เราดูตรงๆ
ใช่
สัญลักษณ์
เครื่องหมายไอ้กระหัวกะโหลกแดงนะ เราวิ่งต่อไป
แต่มันดูง่ายนะ
เหมือนง่ายนะแต่ก็ต้องมีสมาธิด้วยนะ
โอเคมันก็ไม่ใช่เล่น
เพราะทีเดียวตายเนี่ย S S มา
อะไร
S มาแล้วก็
S คือปืนธรรมดา
เนี่ยอ้าวกดผิดแทนที่เมื่อกี้จะเปลี่ยนปืนให้เก็บเอาไว้โธ่
เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอา ก็เป็นเลเซอร์ไงที่จะหยิบให้ดูนี่แหละ ว่าตัว U คืออะไร
เฮ้ยใช้ดีอยู่นะ
นี่นะ ดีแต่มันระยะรัศมีมันค่อนข้างจะต่ำนะ M นี่ไม่ work เลยเป็นเหมือนกับ ปืนแบบจุดๆๆๆแบบยิงเป็นจุดๆเหมือนปืน normal คล้ายๆกันอย่างนั้นน่ะนะ
มันรู้ดีอ่ะ
ใช่ๆ อัน
อันนี้มันรถ
นี้ก็ ไม่ง่ายนะโดน
อุ้ย
แน่โดนข้างล่างจนได้เอ้า
<laughs> เอ้ยทำไมรถ
เอา
ไอ้ ซอมบี้
ใช่เวลา ตัวเอ้าเอ้ยลืมต้องอันนี้ต้องกดก้มนะครับกดลงไปนอนยิงนะครับ อ้าวอ้าวอันนี้ เนี่ยแต่ภาพเขาทำค่อนข้าง ถือว่า
ใช้ได้นะใช้ได้
สวยละสวยเลยล่ะจริงๆคือภาพสวยนะ
อะไรอะไร
ถ้าคนชอบแนวแบบ เกมเก่าๆแนว อย่างเงี้ย
ก็
เป็นแนว 2D อย่างเงี้ยเดินลุยอันนี้ถือว่าสวย
อย่างมาริโอภาคเก่า
อันเนี้ยเนี่ย
จะเป็นภาพประมาณนี้ไหม
อืมสวยนะมาว่า
เนี่ยรายละเอียดดีเลยนะ
ดีจัดว่าดี
รายละเอียดมันจะ เกือบเกือบคล้ายๆ Shadow of the Ninja
เออใช่
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้เหมือนปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งนะยังไม่รู้เหมือนกันนะ
อันนี้คือด่านสอง
แล้วต้อง ด่านสองนะแล้วก็
ได้
ต้อง เขาเรียกว่า ระวังพอสมควรเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะขึ้นจากฝั่งไหนนะถ้าขึ้นผิดด้านก็
ที่ ถาม ป้าชอบปืนอะไร
ก็ปืน เท่าที่ลองเล่นดูก็มี ปืน S นะแล้วก็ปืน
ที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ไม่มันจะมีอีกปืนหนึ่งนะที่ยิงแล้วค่อนข้างกับรัศมีค่อนข้างกว้างอ่ะเมื่อกี้ จำไม่ได้ปืนอะไรตอนแรกที่ได้มาใช้ดีนะ
เออเดี๋ยว
เออปืนนั้นใช้ดีนะ
บางทีแบบ
แรงด้วยนะ
อันดับ
อ่าแต่อย่าเพิ่งชวนคุยแป๊บนึง
คือ
อันนี้เดี๋ยวสมาธิเสียครับ
เฮ้ย
เอาละนี่ อ๋ออันนี้คือออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆเอ้า
ชอบปืนนี้อ่ะ โอ้ย
จนได้โถ
ไม่เป็นไรกระโดด
นี่ครับนี่อันนี้ต้อง
ยังมี นี่มันหนอน
ออกมาจากปากอันนี้ก็คือคลานมาเรื่อยๆ
มาดูตัว
อ่า
อิ
นี่
วเนี่ยเหรอปืนที่แบบบ้าบอกว่าไม่ชอบ
ไม่ใช่อันนี้ไม่รู้ว่าจริงๆมันเพิ่มความแรงหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะไอตัวสายฟ้าเนี่ยเอ้า เออ
สายฟ้าคือลัคกี้หรือเปล่าว่ามัน ปืน
ไม่ เหมือนเพิ่ม
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยปืน
อันนี้ เก็บไว้ก่อนไงเอาไว้ เจอบอสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรา
อันเนี้ย
ค่อย
รัศมีไกล
ส่วนอันนี้เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าระเบิดรอบตัว
เฮ้ยอันนี้รัศมีก็ไกลอยู่นะ
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะปืน E เนี่ยผมแนะนำนะ ปืน E นะก็ถือว่าใช้ได้เลย โอ้โหโอ้โห
เกมแบบนี้สวยนะ
สนุกนะอันนี้นะ เกมนี้ถือว่าสนุกเลยนะ
มันเป็น
เป็นใช่ 2D อะครับ 2D ครับแล้วก็คือสนุกเลยนะถือว่าแบบ
ภาพดี เลยแหละดี
ใช่เล่นสนุกด้วยแล้วก็ การ control ก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่าดีเลยล่ะสนุกเลยก็นึกถึงคนที่ยิ่ง คนที่เคยเล่นเกมสมัยก่อนนะถ้า
ใครทันมาริโอนะบอกเลยภาพแบบนี้
รุ่นป้าเนี่ย ชอบ
ชอบ
ชอบถ้าใครชอบแนวนี้นะโห
ก็ชอบนะ เอาจริงๆ
ป้าบอกเลย
คุณเห็นป๊าป๊าเล่นคุณก็
เอ้ยหลบหลบหลบ
อยากเล่นแล้วนะ
ไม่ผิดหวังนี่อันนี้ต้องหลบนะครับเพราะว่า
มันเหมือนเลเซอร์
มันเลเซอร์ค่อยๆผ่านมาแต่เราก็ เขาก็ไม่ได้ทำมาแบบแนวแบบ ซับซ้อนมากอาจจะเป็นเพราะ easy หรือเปล่านะ
เฮ้ย
อาจจะเป็นเพราะ easy นะ
แล้วมันมีอะไร easy normal hard
ตอนแรกเนี่ยใช่เอ้ยขึ้นด้านไหนอ๋อตรงนี้ตรงนี้
ไม่มี
เราไม่เป็นไรครับเดี๋ยวป๊างงนะนี่มันขึ้นไม่ได้เห็นไหมมันต้องไปอ้อมบางทีพื้นบางอันเนี่ยมันกระโดดขึ้นตรงๆไม่ได้ต้องไปอ้อม เนี่ย เป็น ต้องระวังนิดนึงนะ
โอ
อัน้นี้กด สามารถกดค้างแล้วเป็นแบบยิงแบบรัวๆไปได้เลยนะ
นี่แหละ
ใช่ใช่ กดค้างแล้วก็ ยิงรัวไปเลยยิงรัวไปเลย แม่พลาดไป
เออ
นั่นมาแล้ว S ได้มาแล้ว S
สุดยอดมาก ปืนนี้ ปืนนี้น่าจะ
อื
ไกล
ใช่ใช่แล้วไวด้วยนะ
คือป้าจะชอบปืนที่มันไกล
เออเพราะว่าเราได้เปรียบไงถ้าเราเป็นแบบ ปืนเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นเส้นเดียวอย่างเงี้ยเราลำบากนะเวลา
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนสีได้อ่ะ
อันนี้คือเป็นเลเวล2เอ้า เป็นเลเวล2อะครับก็คือเราเก็บเลเวล2ไงคือเมื่อกี้ ป๊าเก็บ S อันที่1ใช่ไหมแล้วถ้าเก็บ S อันที่2ก็คืออาจจะแบบมันหนาขึ้นแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย บอสบอสบอสนะครับ เสียดายปืนจังเลยเมื่อกี้พลาด โอ้ย
มันมีเลเวล
ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวขอเก็บปืนอู้ อู้
ฮะ
มันโดนทีเดียว อื้อหือไปเลยอ่ะทีเดียว
อย่าเพิ่งใช้ปืนเอช
ทีเดียวตุเย่เลยนะ
ป้าอย่าเพิ่งใช้ปืน
เออเดี๋ยวก่อน ทีเดียวก็ตุเย่ไปเลย อันนี้นี่เอาเล่นเนี่ย อันนั้นเนี่ยโดนจนได้
เอ้า
อันนี้เกมนี้ถ้ามีสมาธิผมว่ามันก็ไม่ได้ยากนะเพียงแต่ว่าวันนี้ผม สมาธิยังไม่ค่อยดีนะก็เล่นไปคุยไปอะไรเงี้ย
ป้าเพิ่งหายหวัดด้วยแหละ
ก็เล่นไปคุยไปด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ เนี่ย เล่นไปก็รีวิวไปใช่
เอ้ย
เดี๋ยว อันนี้คือยิงแล้วเขาหนีไปได้เขาหนีไปได้ก็ผ่านด่านไปก่อนต่อไปเข้าสู่ฉาก ด่านที่3นะ
นี่ป้าจะเล่นถึงกันนะ
เดี๋ยวลองดูก่อน
เพราะว่าเพิ่งหายหวัดด้วยแหละ
ใช่ครับ
ยังไม่ค่อยไหว อ้าว
ปลดล็อกมา อันหนึ่ง เอาละนี่มาถึงโอ้นี่เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ๋อ
กด A เพื่อสกิป
เราก็
ไม่สกิป
ด่าน3อยู่บนรถไฟรถไฟก็ทำออกมาดีนะสวยนะ
เฮ้ยรถไฟมันอยาก
ดวงจันทร์ถ้าเราดูที่ดวงจันทร์ไกลๆเนี่ยเราก็จะเห็นดวงจันทร์
จันทร์ใช้
ร้าวไปเลย ร้าวไปเลยดูเห็นไหมบนดวงจันทร์น่ะ
อันนี้เที่ยวหรือ
เหมือนเรา ต้องเหมือน กลับมาที่โลกอ่ะเพราะว่าตัวร้ายมันวาร์ปมาไงเมื่อกี้เอาเดี๋ยว เอา
รออัปเดตไปเลย เราจะต้องการ
ได้มาแล้วนี่แต่อันนี้ยากนะเอ้าเฮ้ยโดน โดนแล้ว นึกว่าจะวิ่งผ่านไปได้เอ้า
โย
เดี๋ยวก่อน อ้าวโดนอีกโถ
โอ้ เราโดนแต่มันก็ตายเหมือนกัน
ใจคอใช่ โถใจคอ เดี๋ยวดูที่อันนี้ได้อะไรบ้าง อ่ะ เลเซอร์ก็ยังดี
เอออย่างน้อยก็ยังดี
เอาครับ
รัศมีก็ยังออร่าอะไรบ้าง
ความแรงก็ยังดีครับอันนี้นี่ เอาละครับเอาละครับ เอาอันนี้ระเบิดแบบรอบตัวนะอันนี้เป็นแบบกระสุนแบบ รอบตัวเลย
อันนี้ถือว่าใช้ดี
ใช้ดี ดี
ปลามันเยอะๆใช้เลย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว มันยิงทั้งเลเซอร์แล้วก็ทั้งกลมๆ
ใช่ครับ
แล้วมันถึงได้
ไม่มันเหมือนกับเป็น option เสริมอะยิงช่วยตัวช่วยมีตัวช่วย
อ๋อ
อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ ใช่ใช่เอาโถพอได้ของดีๆแล้วทำไมเป็นแบบนี้ทุกทีนะ
เหมือนป้าจะไม่ค่อย
เอานี่ สงสัยเอานี่ นี่เอาแจก S เขาแจก S มาเขาแจก S โอ้โห
เอ๊ะ จะ เฮ้ยทำไมวันนี้มันเล่นจังเลย
นี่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 เป็นไงล่ะ เอาละเดี๋ยวกันนะ
เชื่อเลยว่าฟ้า
เอ้าโดนอีกเอ้ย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 โธ่
คุณกำลังจะบอกเลยว่าคุณเชื่อเลยว่าฟ้าต้องตายแน่นอนเวลาแรกหนีอยู่
เออเป็นอย่างนี้ทุกที ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้นะ
สายฟ้าโชคดีมากเลยเนี่ย
เออทำไมเป็นแบบนี้ไปได้
คือมันเหมือนกับล่อเราให้เราเก็บปุ๊บ
ใช่ใช่
พอเราเก็บปุ๊บ
โอ้เกิดปุ๊บ
ตาย
มันอ้าวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ยมา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอ้าว โอ้โหมันพ่นฟองมันพ่นฟอง นี่ไปดีกว่าเอ้าโถลืมมองโถพื้น
โอ้โห ไม่
โถ โถ
ยู ได้แล้วของ
เอาเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนสิกะก่อน เดี๋ยวไม่ใช่มันวิ่งไปเลยไม่ได้เลยมันต้อง
เออเกือบแล้วไง
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อน นี่ นี่ นี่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 เอาอีกแล้วมาอีกแล้วแมลงมาอีกแล้ว
เกือบ
เนี่ยเอาโถ เดี๋ยวก่อนเอานั่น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 
โอ้ my
ค้างคาวค้างคาว นี่บางทีต้องมองพื้นให้ดีๆนะครับเกมนี้เพราะว่ามันจะไอ้ด่านเนี้ยไอ้ฉากไอ้ ไฟที่พื้นเนี่ยไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ย มันจะทำให้เราตายง่ายๆเลยนะ อ้าวนั่นไง เขาเรียกว่าได้ของดีเมื่อไหร่แล้วก็ตายทันที
ก็ไม่ต้องเก็บแล้ว
เอาละอย่างนี้แหละ
ไม่ต้องเก็บแล้ว
เหรอไปเลยเหรอ เออเอา
ไปตัวปิวเลยป้า
ไปเลยเอาไปเลย
ไปเลยไม่ต้องเก็บแล้วเก็บแล้วรู้แล้วว่าจะมอนเป็นมอนอะไร
<laughs> เอาละ เอาละเอาละ เอาสักหน่อยนะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอาอีละอีเอาเนี่ยเดี๋ยวตายอีกเอาแน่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 
อย่ามาล่อ คุณบอกแล้วอยากเก็บ
แน่แน่เอาแน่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 เกือบเกือบ นั่นไง
มาบอกแล้วอยากเก็บ
เอานั่นแน่เกือบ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 
บอกแล้วอยากเก็บ
เดี๋ยวพอมันให้มาทีไรนะ มัน
คุณจะต้องเก็บ
เออ
อ่าน
แน่แน่
เกือบโดด
รอดรอดรอด
อันนี้ว่ะ
เอาละนี่มาถึง เมื่อไหร่จะถึงหัวขบวนสักทีเนี่ยเอา เอา ไปสิไปสิ
ไปเลย
อืมอืมอืม
โอเค
อ้าวอ้าวเดี๋ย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 วเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโถเมื่อกี้ โอ้
เวลาเก็บ
นี่อะไรเนี่ย
อะไร ป้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใช่ใช่เอ้ยอะไรดำๆวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
อะไร
อ๋อไม่ใช่บอสบอสบอส บอสบอสครับบอสโอ้โห
อะไรอ่ะ
นี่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  เออแล้วรถไฟซอมบี้เหรอ อันนี้โอ้โหดูดิ
นี่มันบอสอยู่
นี่บอสบอสบอส
อันนี้โหดอันนี้
โห
โหด
โหดดิโอ้โหดูดิ ไม่โหดอะไรล่ะดูดิโอ้โห
คนปุ๊บมาปั๊บ
มาปั๊บเลย
ยิงมาปุ๊บ
อาวุธฉันหมดเดี๋ยวก่อน
<laughs> ป้าอย่า ใช้ปืน
เออดูดิดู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 
ป้ายิงเลย
นี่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  ต้องยิงตรงนี้ก่อนเขาให้เรายิงตรงนี้
โอ้อยากดูมันอันปืนยิง
เอาละเอาละเอาละ
ปืนปืนเลย
เอาละเดี๋ยวก่อนไม่เขาอาจจะต้องให้เรายิงให้หมดนะเอาต้องไม่ต้องไปยิงเออไปยิง
มันรันอะไรอยู่รันรอ
ไม่เขาให้เราไปยิงไอ้ตรงนี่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 อันนี้ไอ้หัวแบบเนี้ยให้หมดแน่เอ้า ไอ้ข้างหลังเหลืออีกสองข้างหลังยังเหลืออีกสอง
โอ้โหป้าดูชีวิต
ข้างหลังยังเหลืออีกสอง
เหลือต้องเหลืออีก
19โอ้โถเดี๋ยวก่อน อ้าวนั่นไงมันพ่นโอ้โหพ่นออกมาอีก
ยิง
ยิงอย่างนี้ต้องยิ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 ง
เฮ้ยโดนไปเลย
ยิงยิงเอ้าโดนพ่นใส่อีก เอ้าโธ่
เกมนี้ต้องมี
เดี๋ยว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 จะเปลี่ยนเป็นปืน
โอ้ยเหลือ 16 ชีวิตแล้ว
H เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นปืน H ดีกว่า
ป้าอ่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนปืน H
โด
เอาโธ่ พอกดเปลี่ยนปุ๊บมันโดนเลย
แค่คุณบอกแล้ว
ตายทันทีโถเปลี่ยนปุ๊บตายปั๊บ
คุณบอกแล้วอย่าใช้ป้า
เหลือ15ตัวเลยทีนี้
แล้วทำไมป้าต้องยิงอันนั้นน่ะ
นี่ มันเป็นเหมือนแบบหลอดไฟให้เรายิงเล่นได้นะเมื่อกี้เนี่ย
ยิงเพื่อ
ยิงเพื่อความมันไง สนุกดีนะ นี่ ต่อไปด่าน4เดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องพอแค่นี้ก่อนนะ
โอ้
เอาว่าเล่นให้ดูว่าประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะ เดี๋ยว ยังไง
ถ้าผลตอบรับดีจะมีอีกนะ
ของ Nintendo Switch ก็มีนะครับของ
PC
PlayStation 5 ก็มีแล้วก็ Xbox ก็มีแล้วก็ PC คอมพิวเตอร์ก็มีนะครับ